สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมิน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉัน นางสาววรรณนิภา หาญวีรกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดเกาะกาค่ะ สำหรับภาระงานนะคะ รับผิดชอบงานด้านการสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง เป็นไปตามเกณฑ์ที่กคศกำหนดค่ะ งานส่งเสริม สนับสนุน เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ งานตามมาตรฐานตำแหน่งครูชำนาญการ สิบห้า ตัวชี้วัด แบ่งเป็นด้านการจัดการเรียนรู้ แปด ตัวชี้วัดนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรภาษาไทยนะคะ ปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้เรื่องสระแปลงกายนะคะ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ออกแบบพัฒนาจัดการเรียนรู้ใช้เทคนิคการสอนโมเดลซิปป้านะคะ พัฒนาสื่อนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย หน่วยสระแปลงกายเรื่องเรียนรู้รอบโต๊ะสระโอลดรูป มีการวัดและประเมินผลนักเรียนที่หลากหลาย มีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนให้น่าเรียนน่าน่ารู้น่าอยู่นะคะ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สี่ ตัวชี้วัดก็จัดการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นรูปแบบอพออนไลน์ เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้างานฝ่ายบริหารทั่วไป หัวหน้างานเจ้าหน้าที่พัสดุ สารงานกับชุมชน แล้วก็ดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ส่วนด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สาม ตัวชี้วัดก็มีการอบรมออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ มีการทำ พี แอล ซี ออนไลน์นะคะ กับกลุ่มเครือข่ายครูปหนึ่งแห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับประเด็นท้าทายนะคะ ในการพัฒนาความสามารถการอ่านการเขียนนะคะ ได้ทำเรื่องการพัฒนาความสามารถการอ่านการเขียนภาษาไทยเรื่องสระโอ มีตัวสะกดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน เรื่องเรียนรู้รอบโต๊ะสระโอลดรูป ด้วยวิธีการสอนรูปแบบโมเดลซิปป้า เจ็ด ขั้นตอนค่ะ สำหรับสภาพปัญหานะคะ ในการทำประเด็นท้าทายก็คือก็คือ ในการจัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะพบว่านักเรียนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านสระเปลี่ยนรูปแล้วก็สระลดรูปนะคะ ได้แก่สระอะ สระเอะ สระเออ สระโอ แล้วก็สระอัวนะคะ ที่มีปัญหามากก็จะเป็นสระโอลดรูป จากบัญชีคำพื้นฐานของป หนึ่งเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบ คำ แต่ที่คุณครูพบและเป็นปัญหาที่จะต้องมาทำประเด็นท้าทายก็คือ คุณครูได้ไป ศึกษา ข้อสอบ อาร์ ที ย้อนหลังนะคะ จะพบว่าจะมีคำที่เป็นคำสระโอลดรูปนำมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสามเนี่ยมาเป็นแบบทดสอบการอ่านรู้เรื่อง การอ่านข้อความ การอ่านรู้เรื่องประโยคที่ให้นักเรียนเลือกตอบนะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนชั้นป หนึ่งเนี่ย จะอ่านข้อความหรืออ่านโจทย์ไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะทำให้ผล การสอบ อาร์ ที ด้านการอ่านรู้เรื่องข้อความเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนัก จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะคะ ครูก็เลยต้องการที่จะพัฒนานะคะความสามารถการอ่านสระโอของนักเรียนให้เพิ่มสูงขึ้น โดยการจัดทำนวัตกรรมแบบฝึกทักษะ พร้อมด้วยเทคนิคการสอนรูปแบบการสอนโมเดลซิป้าค่ะ วิธีดำเนินการนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณครูก็วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลค่ะ จัดกลุ่มผู้เรียนนะคะ คุณครู ขั้นตอนที่สอง ครูก็ศึกษาหลักสูตรค่ะ ว่า เราจะ ปรับปรุงหลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดอย่างไร ครูก็ศึกษารูปแบบการสอนโมเดลซิป้า แล้วก็ศึกษาการทำแบบฝึกค่ะ จากนั้นครูก็ดำเนินการตามแผนการสอนที่ครูได้ทำจัดทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านแบบฝึกทั้งหมด สิบ แบบฝึก คุณครูบันทึกคะแนนก่อนเรียน แล้วก็คะแนนหลังเรียน แล้วก็บันทึกคะแนนการทำแบบฝึกของนักเรียนนะคะ เพื่อนำผลมาพัฒนาและทำวิจัยในชั้นเรียนค่ะ สำหรับผลลัพธ์ในการจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ คุณครูก็ได้สอนตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยใช้เทคนิคการสอนรูปแบบโมเดลซิป้า พัฒนาแบบฝึกทักษะเรื่องเรียนรู้รอบโต๊ะสระโอลดรูปนะคะ แล้วก็ในการจัดการสอนรูปแบบโมเดลซิป้า เจ็ด ขั้นตอนนั้น ก็จะมีการนำเสนอของครู การแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม การให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็การให้นักเรียนรู้จักนำเสนอข้อมูล และนำข้อมูลนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยนักเรียนก็ได้มีการพัฒนาทักษะพื้นฐานตามวัยของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นักเรียนนะคะมีทักษะการอ่านการเขียนนะคะ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการแก้ปัญหา การทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีทักษะการพูดค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับวัยของเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอสรุปว่าจากการที่ดิฉันได้ทำประเด็นท้าทายนะคะ นักเรียนนั้นมี ผล การพัฒนาที่เพิ่มสูงขึ้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด นะคะ จากการใช้แบบฝึกทักษะเรียนรู้รอบโต๊ะสระโอลดรูปและรูปแบบการสอนโมเดลซิป้า จากนั้นคุณครูก็ได้นำผลทั้งหมดนะคะมาทำเป็นรายงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อที่จะมาพัฒนาผู้เรียนในปีการศึกษาต่อๆไปค่ะ สำหรับ การนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานตาม ว พี เอ ของนางสาวของดิฉันนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอกราบสวัสดีค่ะ